อันนี้ปลูกแนวได้เนาะอันนี้เนาะ
มะละกอดินซุย
กินมะละกอกินสุก
หวาน
หวาน
เออ
กิน <laughs> มะละกอกินซุยว่ะ
<laughs> เกิดตัวเนี้ย
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีค่ะ Welcome back to Thip channel <laughs> อ่ะมื้อนี้มาสี่คนเนาะพี่น้อง
ประมาณเนาะ
ก็คือว่าจะมาแกะกล่องของฝากเนาะ ที่มาฮู้เลยว่าเพิ่นส่งหยังมาเนาะ อันนี้ฮู้บ่
เห็นเบิ่งในอันนั้นมื้อเว้นนี่
อ่าเนาะเฮาจิมาแกะกล่องเนาะพี่น้องให้พี่น้องลุ้นว่า
กองยังโดยเบิ่งดูโดย
อัน
ยังไม่สร้าง
ในกล่องนี้มีหยังเนาะ
แกะกล่องเลย
ซึ่งกล่องนี้แม่นมาจากพี่นบเนาะ พี่นบส่งมาให้ซึ่งเทื่อก่อนน่ะพี่นบส่งอันลำมันมาให้เนาะซึ่งมีสองพัน
พันละยองกับพันห้วยบง
เต้อืมเอ้ามันคือมีซองแบบ
อืมมีซองอันนั้นบ่ มีซองแบบบ่อ่านบ่
พันห้วย
บงพันห้วยบงติคนละพัน
พันละยอง เจ็ดซองนี่
พันละยองอันนี้พันอันห้วยบงอืมไปปลูกมันขึ้นงามดีๆได้ขึ้นไวไวกว่ามันเฮาอีก
อัน เพียงได้เลยเดี๋ยวนี้
โอ้ยังบ่ได้รีวิวให้เพิ่น
โอ้ย อันนี้เป็นเป็นเผอะไปแล้วแต่ปงขึ้นไปฮะเออเป็นพิแล้ว
เพิ่นรีวิวเอา
นี่
อ่า
ได้
อยู่เฮาเฮาอะปลูกหาปลูกจังมอง
ปลูกอันเบาดำปลูกอยู่พี่แน่แล้วก็เบิ่ปลูกอยู่ต้นโกนแน่
อ่าต้องปลูกอยู่พี่เป็นจังได๋ดำ
งาม
งามขึ้นไว
งามบ่ อันพันธุ์ที่เฮาหามาเองเด้กับพันธุ์ตัวนั้นต่างกันหลายบ่
งามคือกัน
งามคือกันเนาะ
แต่มันสิลื่นของเราเอาให้มันสิเขียว มันสิเขียว
อีหยัง
มันสิอ้วกงาม
สีขาว
มันขึ้นไว
ลำมันบ่
เป็นลำข่าวบ่
ปลูกปลูกนำหลังแต่ว่ามันสิใหญ่ไว
ลำกับขาว ใบกับขาวก้านกับขาวเนาะพี่น้อง
ใหญ่ทันหมู่เลย
มันสิใหญ่อยู่โลก
โดย
อ่า มามาเบิ่งบัดนี้อันน่ะ
หน่อยหน่อย
ว่าพี่เพิ่นส่งหยังมาให้เนาะ อ่าเทื่อนี้ก็เป็นเทื่อที่สองเนาะที่ว่าเพิ่นส่งมาให้
ที่สองแล้วเพิ่นคือสิแบบว่าเฮ็ดเกี่ยวกับแบบเรื่องปลูกฝังอิหยังนี่เนาะ
นะ อ่ามื้อนั้นอันอ้ายเพิ่นให้เบิ่งอิหยังเกาะสวนเพิ่นเนาะ
เยี่ยมอ่ะ
เพิ่นสิว่าอิหยังขนมซะบ่เลย
งามๆ อิหยังโดย
คือ
โอ้ลาน
ว่าเอ้า
พู้น
ก็จะว่าอย่างนี้
เบิ่งดูบัดนี้เห็นแล้วว่าสิว่าแนวบัดนี้
โอ้อิหยังอันนั้น
ยังน่ะลูก
อิหยังอันนี้
หญ้าหวานบ่จัก
หยังแม่นบ่
โอ้หญ้าอันบ่แม่นหญ้าไปเฮาปลูกอะบ่หญ้าอิหยังเกาะโนเปีย
อืม อุ๊ยๆอย่าได้ย้านมันหักเบิ่ง
เนเปีย
เด้ลูก
แม่นบ่หรือว่าหญ้าหวาน
จัน
หักอย่าเฮ็ด
อ้าว
โดย
นี่มา
ญาลูกว่าอีหยัง
เบิ่งอ่านเบิ่งดูนี่มันมีอยู่ในนี่
อ่าอันนี้น่าจะเป็นหญ้ามันก็สิอันน่ะอิหยังก็
หญ้าหวานนี่เด้
เออมันอยาก
อิสราเอลโอ้ย
เหี่ยวลงหน่อยนึงเนาะเพราะว่าลายมือ
นี่เด้ แล้วก็มีอีหยังอีกอยู่นี่
อ่า
อันนี้มันยังนี่
ร้านบ่ค่อยจะดื้อ
เมล็ดโกโก้บ่แม่นอันโกโก้ที่เฮากินอยู่หั่นบ่
ค่ะ
โอ้ย
อันเด็กมันเข้าแค่งา
เมล็ดโกโก้บ่แม่นบ่
บ่ค่อยจะดื้อร้านอยู่นี่เนาะ
โกโก้อันที่เฮาซื้อกิน
เม็ดโกโก้จังว่า
แม่นบ่ มีลายอันได้นี่นะ
อืมอันนี้ปลูกน่าได้เนาะอันนี้เนาะ
เมล็ดกอดินซุยหวาน
มะละกอกินสุกหวาน
เออ
กิน <laughs> มะละกอกินซุยว่ะ
อ้าวเกลือตัวเนาะ
เออบ่เฮ็ดบักลาบ่เฮ็ด
<laughs>
แล้วก็อันน่ะอันนี้
เป็นคนเก่งภาษาได้ อันนี้คืออีหยังอันนี้พริกม่วงอ๋อ
อืมโอ้เป็นมะพริกเลยนี่นะ
เอาไปตากอีกได้นี่ พริกม่วงป้าปากกะลายหนึ่ง อันนี้
อันนี้ยังอันเนี้ย
พริกเยอรมัน
เอากล่องมันมาดู
หมักเพชร
นี่ยังอันเนี้ย
แต่ว่าคือว่าอันคือว่าน่าจะเป็นหน่วยตุยๆปุ่มๆหันติโบอันเนี้ย
อันบักโดยกินเด้อหมัก
มะเขือกินใบ เอ้าอันนี้กินใบก็ได้บ่มะเขือนี่
จักเละ
แบบอัน
มะเขือกินใบเนาะตัวนี้
ว่ามีเนี่ยแปลกๆมะเขือมะเขือยกบ่นี่เขือยักษ์มะเขือยักษ์มะเขือยักษ์
ครับ อ่านไปเรื่อยๆเจอหมากไงไม่ได้เกิดหยัง
อันนี้ยังได้อันนี้
ปลูกก็บ่ได้กิน
หมากอียังได้อันนี้
อยากก็เลยได้กิน
หมากอียังบ่เห็นหุง
อันเบิ่งจากในนี่นะจะเป็นมะเขือบ่จักตอนนี้พี่นกมาอีหยังเนาะนี่เนาะ
<laughs>
มาอีหยังจักอย่างเลยอันเนี้ย
บ่แม่นอันเดียวกันบ่คือคือกันนั่นนี่มะเขือกัน
คือมะเขือหยากบ่จัก
มะเขือยักษ์แต่ว่าอันนี้มะเขืออีหยังอันนี้มะเขือคือกันแต่ว่า
เอาไปแน่หน่อย
อันนี้มะนาว
มะนาวยักษ์
หน่วยใหญ่
โอ้
มันเป็นกะลายนี่อันนี้ต้องกะนะได้เนาะกะคือกะเฮานี่บ่
ต้องได้ถามเพิ่นอีกทีมะกอตำเอ้าพันกินสุกกับพันตำนี่ต่างหากบ่
ตรงของเฮาจะว่าพันพันอันพันกินสุกไปจังหน่อย
อ่าหมดบ่
หมดเลย
อ่าได้
เป็นหญ้าหวาน
ยาว่านนี่
หญ้าหวานอิสราเอลกะ
เฮาอ่ะบ่ปลูกบ่ทางหนาดินมันแห้ง
คือกัน
บ่ว่าดินมันแห้งมาทางนั้น
ดินแห้งเนาะทางเทิงหั้นนะอ่าสรุปใหม่เนาะพี่น้องอันนี้มีพริกม่วงเนาะแล้วก็พริกเยอรมันนี่แล้วก็มีละกอตำมะละกอตำเนาะแล้วก็มีหยังอะมะละกอกินสุกเนาะ
ซุย
ท่านยามเพิ่นน่ะทับแล้วเพิ่นน่ะถอมา
มะนาวยักษ์อันนี้
นี่คือมักเล่นเนาะอันนี้
อันนี้มะเขือเทศ
มะเขือกินใบ
มะเขือกินใบเนาะบ่เคยบ่เคยได้ยินเนาะ
บ่เคยจักเทื่อ
บ่เคยกินบ้านเราอันนี้มะเขือยักษ์ อันนี้แม่นเม็ดโกโก้เนาะ
เออนี่สนใจอันโกโก้นี่นะ
แล้วก็ แต่ว่าอันนี้นี่บ่แน่ใจว่าแม่นหยังสิแม่นมะเขือยักษ์คือกันบ่เนาะน่าจะแม่นมะเขือยักษ์นั่นแหละเด้แล้วก็อันนี้หญ้าหญ้าหวานอิสราเอลโอ้
อืม ยาวานอิสราเอล ให้ไก่กินนี่ปลูกให้ไก่กิน
นั่นแหละ นี่เนาะอืม
แต่ว่ามันอยากอันนั้นเนาะ
อันนี้เราต้องแช่น้ำไว้ก่อนบ่นี่
แบบเป็นเป็นน้ำมันอบบ่มันอยากเป็นโหม่ๆมาเลยเนาะ
เราเรากะก่อนแล้วเราจึงไปลงดินเนาะ
มาอันนี้ แช
แล้วรดน้ำเอา
่แช่น้ำยาเอาหั่นเด้
มีบ่น้ำยาบ้านเราแม่
แล้วตัวนี้นี่สิ
นี่
หกร้อยเจ็ดร้อย
เอามาแช่ก่อนเนาะ
ของพ่อน้องนิวปลูกห่างกันห่างกันติดน้อยเดียวหนึง
อ่านี่เนาะพี่น้องอันก็น่าจะประมาณ
เออพอใหม่เห็ดใหม่ปลูกใหม่อีก
เกือบห้าสิบ สิบ สิบอันนั้นพุ่นได้สิบขอพุ่นได้นี่
หัวหัวไผหัวหัว
เกือบห้าสิบอันเนาะพี่น้อง
ใหม่แล้วละมันได้
เบิ่งดูว่า อ้ายเพิ่นส่งหยังมาแหน่เนาะเพราะว่าเพิ่นส่งรายการมาให้อยู่อ่า <coughs> มิตรที่ส่งให้พริกม่วง
ม่วงใช่
อ่า
นี่เด้
แล้วก็โกโก้
นี่ โกโก้
มะละกอกินสุกตำ
นี่
หญ้าหวานอิสราเอล
นี่
เรียกนอนเป็นนี่
มะเขือยักษ์
ใช่เด้มะเขือยักษ์นี่
มะเขือกินใบ
เออนี่เด้เนาะ
มะเขือยักษ์สองอันน่ะ
แม่นบ่
น่าจะแม่น
เออ
มันในครัวบริเวณนี้
พริกจากเยอรมัน
บ่บ่จะเห็นบ่ได้เด้
จากเยอรมัน
อ่าเบิ่งดูมันเป็นหยังพริกจากเยอรมัน
นี่คือมักเลนนี่
นี่มันเป็น เป็นหน่วยอยากคือปุ่มๆม่นๆนี่แหละแต่ว่า
เพราะว่านี่คือมักเลน
ยกตัวนี้ลง
แต่บ่เคยเห็นเนาะ
คืออะไรมั้ง แล้วก็มะนาวยักษ์เนาะนี่
นาวยักษ์
อ่าถือว่าครบตามรายการเนาะ
ครบแม่นบ่ อันนี้มันแม่นมาอิหยังอันนี้
อันนี้อันนี้มะกล้วยที่ว่าเพิ่นส่งมาให้เบิ่งนี่ละอันแบบว่ามะกล้วยเพิ่นมันหักเนาะลมมันแรง
มะกล้วยคือเป็นนั่นน่ะเนาะ
มันไปมือหน้าอังบ่
มันน่าจะมันบ่ทันได้ตึงหั้นนะแบบว่า
เรียกว่ามะกล้วยเหงาบ่
มันบ่ทันได้แก่ที่บอกแล้วมันหักก่อนน่ะนะ
มันเคยเหี่ยวจะบอนบ่
กระตาเฮ็ดกระตาเฮ็ด
เอ้ากระต่ายเฮ็ดสายไฟนี่เนาะพี่น้องก็ถือว่าครบเป็นที่เรียบร้อยเนาะแล้วก็แบบว่าพี่เพิ่นก็อ่าเฮ็ดสวนเฮ็ดสวนปลูกมันคือกันเนาะ
มึงโลก
อืม
พี่
มืดหรือบ่
อ๋อใหญ่ดีเนาะกว้างสวนมันเพิ่นกับสวนมัน
แม่น
<laughs> คือบ่คือกัน
อันนี้เพิ่นน่าจะใส่รถเนาะแล้วก็เพิ่นก็จะปลูกห่างกว่าเราเด้นี่หั้นเนาะ
ดิน ดินดินก็คือว่าสีงามเนาะ
อ่าแต่ว่าดินดินนี่เบิ่งซี่นี่คือดินปากซองทางปากเซเนาะ
เออดินคือสิงามเนาะ
แล้วก็อันนี้หัวมันเนาะหัวมันแบบว่าที่เพิ่นส่งมาให้เราอะนะ
งามเนาะ พันธุ์ที่ส่งมาให้เราแม่นบ่
แม่นพันธุ์ที่ส่งมาให้เรา
อืม
หัวจะงามจั่งซี้แต่ว่าก็ต้องได้เบิ่งมาปลูกอยู่บ้านเราแล้วมันมันสิเป็นคือเพิ่นบ่
เบิ่งดินเนาะ ป้าดกอีหลีเนาะเป็นถ้วยสิบปลายพู้นวะ
ช่วยเงิน ช่วยเงินมากะ
พี่เนาะความหนาของพันธุ์ที่เพิ่นส่งมาให้
อืม
เงินบ่มี
โอ๊ยโอ๊ยลูกเอ้ย
ใหญ่ ตอนนี้กำลังปลูกอยู่เนาะพี่น้อง
ฝนเริ่มตกแล้วปลูก
นี่ กะแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะ แต่ว่าเสียดายเนาะมื้อนี้เราแกะกล่องคำแล้วบัดบ่ได้ไปถ่ายอันต้นลำมันให้เบิ่งเนาะ
ไถมื้ออื่นเช้าก็ได้
เดี๋ยวถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่งในอันนั้นเนาะพี่น้อง
มื้อหน้าก็อัปเดตให้บ่าวดำอัปเดตอัปเดตให้เบิ่ง ว่าโตอยู่อันตัดโกนผัดเฮาบ่ได้สู่เมื่อ
อ่า อันน่ะ
ลูก
เดี๋ยวลำมันมื้ออื่นเช้าเนาะทิพย์สิถ่ายให้เบิ่งเนาะพี่น้องเพราะว่าตอนนี้ดึกแล้วเนาะ มื้ออื่นเดี๋ยวจะไปถ่ายให้เบิ่งแล้วจึงเอาคลิปลงก็ได้เนาะก็ขอบใจหลายเด้อสำหรับพี่นพเนาะที่ส่งของมาให้เป็นครั้งที่สองแล้วก็ดีใจที่ <laughs> เพิ่นสนับสนุนการเฮ็ดเกษตรเนาะซึ่งตอนนี้เรากำลังเริ่มเฮ็ดเนาะแต่ว่าทีมงานเราก็ยังมีบ่ครบหั้นนะ ก็ถูๆไถๆไปบวกกับเวียกหลายอย่างที่เฮ็ดไปพร้อมกันเนาะอาจจะเฮ็ดบ่ได้ดีเท่าที่ควรแต่ก็พยายามอย่างเต็มที่เนาะขอบคุณหลายๆที่สนับสนุนให้เบี้ยพันธุ์เรามาก็ขอให้พี่นพแล้วก็แฟนคลับหมดซุผู้ซุคนมีแต่ความสุขความสบายใจแล้วก็คิดสิ่งใดทำสิ่งใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จการกุงฮุงเฮืองบ่เจ็บบ่ไข้เนาะมีความสุขตลอดไปเด้อสาธุ ก็คลิปนี้ก็สิจบไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับตอนนี้สบายดี ตอนนี้ก็สิพาพี่น้อง ไปเบิ่งสวนมันบ่าวดำเนาะสวนมันน้องชายที่ว่าเพิ่นปลูกซึ่งมีพันธุ์ที่ว่าเราไปเลาะซื้อมาตอนนั้นเนาะกับพันธุ์ที่พี่โนฝากมาให้เนาะแต่ว่าตั้งแต่ปลูกมา <laughs> ทิพย์ก็ยังบ่เคยไปเบิ่งจักเทื่อยังบ่ได้เคยเห็นเลยเนาะ เดี๋ยวพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งพร้อมกัน ส่วนน้องเคยหั้นเพิ่นปลูกอยู่นา ตันโกน หน้าหน้าตอนนั้นก็บ่ทันได้เห็น ฝนตกลงมาแล้วก็เฮ็ดให้ พืชผักชุ่มฉ่ำ ไม่ใช่ทางเขาหน่อย
บ่มีบ่ได้เฮ็ด
เอ้า ได้ว่าบ่ได้ทาง
แบะมันขาวพี่มาขาวพี่พี่
มาเบิ่งเนาะพี่น้อง มาเขาทางนี้ว่ะแค่คิดว่าสิดีกว่าอยู่หม้องหันเป็นอะไรไปเขาทางเก่า มา หาทางเขาสวนใดเลย ไสแม่นิสาตัวใด
นี่ <laughs> อยู่ตัวนี้
ตัวใดลำ
ลำที่เอามาแต่ไทยตัวนี้ตัวเพิ่นฝากมาให้
อ่า ตัวใดอันนี้
อือเพราะว่าเราปลูกเราบ่ได้เฮ็ดคูตัวนี้
อ่าตัวนี้
มัน
คือประเทศคู่ซะ
บ่ได้เฮ็ดคูใส่เพราะว่ามันโนนเนาะพี่น้อง
แล้วก็อยู่ไสอีกเนาะตัวนี้
เด้ตัวขาวๆนี่แม่นหมดเด้
เอออยู่นี่เนาะแล้วก็อยู่นี่แต่เพิ่นบ่ได้เฮ็ดคู่นี่
ปั่นกันบ่ได้หลาย
คือบ่เฮ็ดคู่ไส
บัดแลจั่งพูนมันขึ้นบัดมันใกล้ออกหัว
เพราะว่าต้นนี้หันมาน้ำล้างตัวที่เพิ่นปลูกแล้วแม่นบ่
พัน
อันนี้ได้ซะอันนี้ก็แม่นบ่
บ่
ตัวได้ซะ
อันนี้หมดเท่านั้นแหละ
เออมืดแต่เท่านั้นบ่
สี่ห้าลำ
เอ
สี่ห้าอันเพิ่นเอาให้บ่ได้หลาย
อ ที่เหลือหั่นละแม่นเอาไปตันโกนหมดบ่
อือ
เออเนาะพี่น้องมีมีแต่ตัวนี้เนาะ
บ่แม่นมีแต่ตัวขาวๆนี่
อันนี้ อ่าตัวข้าวนี่
สี่ห้าต้น
ยอดข้าวนี่ตัวนี้เนาะตัวนี้
กับอยู่พี้น้อยหนึ่งนี่
อ่า
อยู่พี้สองต้นนี่
อืม
มันสิต่างหมู่ มันเป็น
เออใบมันต่างเนาะมันสิเป็นใบน้อยๆยาวๆมัน
ก้านมันก็ขาว มันจะคือกกแป้งนัว
มันเป็นใบหน่อยๆขาวๆใบหน่อยๆยาวๆอันนี้มันสิเป็น
แต่ตัวนี้มันสิเป็นสีอิฐเนาะก้านมันอันนี้เป็นขาว
เป็นวนๆมีการขาวนี่นะพี่น้องนี่คือสวนมันเพิ่นแล้วก็ <laughs>
พันธุ์รวมมิตร
อ่าอันนี้พันธุ์ที่ว่าซื้อมาซัมปิเนาะหาบ่ได้มาใส่ได้ก็เอามาใส่กันแล้วก็อันนั้นต้นกล้วยเฮาที่เฮาปลูกปีกายนี่เรือสำนั้นงัวเฮ็ดอ่าอันนี้ประมาณนี้เนาะพี่น้องกะพาเบิ่งสวนมันเป็นเทียมหอยเนาะพี่น้องแต่ว่าหน้าตังโกนเฮาบ่ได้เมื่อดนแล้วเนาะบ่ทันได้อัปเดตให้เบิ่งมีโอกาสเมื่อทางพุ่นแล้วจึงสิอัปเดตให้เบิ่งเด้อพี่น้องกะขอบคุณพี่หนุ่มหลายๆเด้อที่พากเปียมันมาให้แล้วก็พากของฝากมาให้ตืมเนาะซึ่งตอนนี้หญ้าหวานหันได้ปลูกเป็นเทียมหอยแล้วเนาะแล้วก็ยังแต่เม็ดพันธุ์ตอนนี้ยังบ่ทันได้ปลูกเทื่อเนาะขอบคุณพี่หลายๆเด้อขอให้สุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บคิดสิ่งใดทำสิ่งใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จเนาะสุขกายสุขใจการกุ้งรุ่งเรืองหลายๆเด้อสาธุ